วันนี้ก็จะมาแนะนำเบอร์1 10 นัด เป็นโม่ เบนจามินนะครับ ความหนาก็จะอยู่ที่ 14.8 มิลลิเมตร ความหนาก็คือการที่จะเข้าช่องโหลดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจิกสำหรับที่ผมจะไว้เทสโม่แต่ละตัว เมื่อใช้ได้แล้วผมก็จะมาทำการทดสอบทดลองกับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ทดสอบได้เหมือนกัน ก็จะมีหลายรุ่น มีทั้งงานบ้านๆ งานธรรมดา เข็มก็จะเป็น ลักษณะ อันนี้ก็จะมีครบเลยเบอร์1 2 3 แล้วก็จะเป็นเข็มของ บางคนเขาก็จะเรียกว่าเข็ม FX ก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวของมันนะครับ ลม หล่น เข็ม SX เข็ม FX ที่ดีเนี่ย ก็ จะต้องมีการมนของ ปลาย เข็มนะครับ ที่จะดันขอบกระโปรง ต้องมีการลบ ให้มนซะหน่อย ปัญหาที่เจอบ่อยกับ เฟืองที่ มีลักษณะหนา ก็จะมีอยู่2รุ่นที่เฟืองจะหนาหน่อยเป็น10นัดรุ่นเบอร์1กับเบอร์3เบอร์3นี่เป็น8นัดนะครับ ขอบเฟืองมันก็จะมีความหนาหน่อย ซึ่งถ้า มันหนาแล้วมันไม่ดียังไง ก็คือ จะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ใช่ครับ มันก็อยู่ที่เข็ม คือถ้าเข็มเนี่ย ไม่มีการเตเตอร์ให้ มนแบบนี้ พอมองออกนะครับ ซึ่งบางค่ายก็อาจจะมีเหมือนกันว่า ไม่ได้เตเตอร์ การที่ ปลายเข็มดันกระโปรงเข้าไปเนี่ย มันมีสปริงที่มีการล้างมาขัดกับตัวขอบของ ส่วนของ body แล้วเนี่ย มันจะไปดัน เวลาที่เราดันเข้าไปเนี่ย ส่วนนี้จะไปติด ถ้า ปลายเข็มตรงนี้ส่วนของ ที่จะ ไปดันกับเฟืองเนี่ยครับ ไม่มีการเตเตอร์มันก็จะมีการติดที่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่ามีการเตเตอร์เนี่ยมันก็จะถูก ดันเข้าไปอย่างง่ายเพราะว่า มันมีการรับของมันอยู่แล้วมีการ ทำองศาของมัน ตัวอย่างก็ เป็นเบอร์หนึ่งรุ่นนี้ อย่างเบอร์หนึ่งรุ่นนี้เนี่ย ถ้าเตเตอร์ออกมาลักษณะเนี้ย ก็ยังจัดว่าไม่ดี นะครับ เวลาที่เราดัน ลูกเข้าไปในรังเพลิงแล้วเนี่ย ส่วนของลูกเข้าก็จริง แต่ส่วนของ โคน เข็มเนี่ยมันยังมารู้สึกขัดรู้สึกติดอยู่กับ ตัวเฟืองตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่ามีการเตเตอร์ ที่ดีที่สวยเนี่ยมันก็จะ อย่างตัวนี้ เตเตอร์มาได้มน โฟกัสไหมครับ ก็จะถูกดันออกไปอย่างลื่นไหล เดี๋ยวผมจะทดสอบ เดี๋ยวจะประกอบเบอร์หนึ่งนะครับแล้วก็ลอง test ให้ดู